นะครับได้ขึ้นมากับรถบริการนะครับบริการขึ้นลงแห่งวัดดอยติ ได้เข้ามาสู่ยังพวงแก้วอารามแล้วนะครับเชิญนมัสการ ไหว้สายังครูบาเจ้าศรีวิชัยบูชาสวยดอกธูปเทียนดอกไม้ตลอดจนถึง นะครับดื่มด่ำกับกาแฟ
มาไปกับแม่
ท่านชายเป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับเนี่ย
ไปกับแม่
ที่ปราศจากน้ำตาลนะครับจะมีอยู่
ไป ไปเลย
สองรสชาตินะครับคั่วเข้มกับคั่วกลางวันนี้แก้วละ50
นี่เข้าตรงนั้น
บาทนอกเหนือจากนั้นจะมีไอศกรีมมีร้านค้าขายอยู่ทางด้านขวามือ
เข้านี่เข้านี่
นะครับและจะมีเครื่องดื่มนะครับกาแฟ
พ่อ พ่อ
Sky Walk นะครับบริการอยู่ ฉะนั้นนะครับถ้าท่านจะขึ้นบริเวณ
ครับเชิญเลยครับ
ครับครับผมไปนะ
สกายวอล์กติดต่อเจ้าหน้าที่ทางด้านซ้ายมือ
ระวังเดี๋ยวก็ท่านระวังตีเดี๋ยวนี้
สร้างบารมีบุญ
เข้ามาเลยค่ะแม่เข้ามาเลยค่ะแม่จะให้
สร้างบารมีทานนะครับเรียนเชิญที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสโบราณวิหารพระเจ้าเจดีย์12
เข้ามาเลยค่ะ โอเคค่ะ โดนตีเลยเนี่ยเด็กน้อย
ไปมานะ
ราศีบริเวณใต้ฐานครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยได้
เดินมาก่อน
นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะร่วมกันสร้างบารมีบุญ
ก็ไหนว่าจะเดินเอง
ทำบุญจะกราบนมัสการสักการะบารมีแห่งหลวงพ่อท่านพระครูบรรพตพัฒนากิจเจ้าวาดวัดดอยติก็เจริญวเรียนเชิญที่กุฏิรับรองเจ้าอาวาส้
อืม โอ
วันนี้ขอบคุณโยมพี่ที่ได้มีกุศลและเจตนาตา
โอ้ย
นะครับที่จะได้น้อมนำถวายน้ำดื่มน้ำผลไม้นะครับถวายที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับนอกเหนือจาก
อะไรดูนี่ โอ้ย ว้า อยากลง
ตั้งหาญาติโยมสาธุชนจะร่วมทำบุญถวายสังฆทานก็ชุดละ 50 บาท
กระจกมันหนาอยู่
นะครับ
พอเดินตรงกลางนี่แล้วกัน
ในส่วนของชุดละ 50 บาทยอดปัจจัยนำกินนำตามอยู่ที่กุศลเจตนาพี่น้องจะห่วงกินและมองตาม วันนี้ขอบคุณพระเถรานุเถระนะครับกันชุดที่แดงแห่งวัดมะกอกป่าจางก็ดีนำไปยังพระสงฆ์สามเณรพี่น้องจากอำเภอบ้านโฮ่งนะครับไกลที่สุดในดินแดนแห่งล้านนาพี่น้องจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อืม
นะครับก็ได้เดินทางมาชมสกายวอล์กตามที่โซเชียลได้ประกาศเชิญชวนกันนะครับ
โอ้ เฮ้ย
เชียงใหม่นิวฮาลำพูนสวทกรมประชาสัมพันธ์
อยู่ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ในช่วงยามเย็นวันนี้ก็คงที่จะออกโทรทัศน์นะครับออกทีวี
ไม่ร้องไม่ร้อง
แต่ละช่องเนื่องจากว่าที่ช่องไปกัน
ก็ตัวเองบอกว่าจะเดิน
วันนี้ถือโอกาสขอบคุณทุกเจ้าภาพขอบคุณทุกเจ้าศรัทธาและในวันที่
ก็ตัวเองก็บอกว่าจะเดิน
12 สิงหา
ไหนบอกว่าจะเดินเอง
นะครับ มหาราชินีพันปีหลวง
ดูสิ ว้ายข้ามมองข้างล่างมองไปตรงนี้
นะครับในรัชกาลที่ 9 เป็นวันแม่แห่งชาติเราก็ถือโอกาสใครที่จะร่วมสร้างบารมีบุญสร้างโรงทานกันที่วัดดอยติต้อนรับนักท่องเที่ยว
ว้าว
ที่จะพาเอาแม่ๆนะครับก็ว่าจะเป็น
ดูวิวนู่น ทางนู้นไปเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่
แม่อุ้ยแม่มอกแม่มอนตลอดจน หญิงแม่ผู้บังเกิดเกล้าแม่บุญธรรมมาร่วมกันชม SKY WALK น้อมนำกินนำตานถวายมหาสังฆทานก็ในวันที่ 12 นี้ก็คงที่จะมากันนักมากันหลาย นะครับในภาคเจ้า
โอ้ย
มีในส่วนของสาธุชนนะครับ
ดูสิ อืมเยอะแยะเลย
ที่ แสงสว่างพระสุริยะอาทิตย์เจ้าขึ้น
อืม
ด้านบนตะวันออกนะครับเกี่ยวแล้วในบนตะวันตกในช่วงภาคเจ้าก็จะมีเที่ยง ก็จะมีศรัทธาสาธุชนได้มาแอวกันแต่ว่าเว้นช่วง
ไปยัง
ระหว่าง1 กลางวัน
อืม
ก็จะมีศรัทธาสาธุชนทยอยกันมาเป็นบางช่วงๆกันไป
โอ้โห ไป
แต่ว่าในช่วงประมาณสัก5 โมง 6 โมงไปจนถึง 20 นาฬิกา 2 ทุ่ม
พอบนนี่กัน
ก็จะมีศรัทธาสาธุชนที่จะมาชมแสงสีที่งดงามบน SKY WALK ได้สร้างบารมีถวายครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ร่วมบูชาสิ่งธรรมกรรมฐานใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับและก็
เอ๊ะ
บูชาไหว้สายัง องค์พระธาตุเจ้าประจำปีเกิดเป็นมังคละมงคลเด้
แมวสองกล้องไหม กล้องเนี่ย กล้องหยอดเหรียญ
อ
ยาดม มีกล้องเนี่ย อย่าดิ้นสิ ไม่ก็ตกหรอก อืม อ่า ลงแล้ว ยึบ
เท้าใส่ช่อง
เอาเลยลง
ไหนไหน อันนาไปอีกไหม แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เอาเท้าออกแนวเท้าออก โอ้ ไม่ข้าง
ตอนแรกต้นจิพอผมก็พูดว่าต้นพอ
ยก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 เท้า ยกเท้า ไป
ลง